ตัวสวย น้องพี่ถ่ายรูปชูสองนิ้ว พี่ปังน้องพี่ชูสองนิ้ว ได้แล้ว ช้าๆเดินผ่านไป น้องปิ่นไหม ลูบหัวพี่ปังกล้าลูบหัวเปล่า พี่ปังกล้าลูบหัวไหม นี่ดูพ่อ
ขนนิ่มไหม
นิ่มมาก
นะ อย่าโดนตาจับตรงหัวจะลูก มาแคะ
ครับ
พี่เอารวมป้อนม้าป้อนแกะได้นะคะสี่อย่างหนึ่งร้อยบาทถ้าซื้อสองอย่าง
อ๋อ งั้นงั้นเอาด้วยค่ะ
เอาอะไรอีกคะอีกสองอย่าง
มีป้อนม้ากับป้อนแกะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างละหนึ่งก็ได้
อย่างละหนึ่ง
เหลือหญ้ากับแครอทนะคะ เดี๋ยวพี่ไปรับด้าน เอาบิลไปรับนะคะ
ขอกินหน่อยเร็ว เอาให้ได้เลยค่อยๆให้นะขอกินหน่อย
ค่อยๆให้ เฮ้ย
ขอกินหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องปิ่นกลัว
นี่ไงน้องปิ่นนี่นี่นี่
นี่ไงพ่อยืนอยู่ด้วย
พี่ปังกลัวไหม
ไม่กลัว
เขาเกียบ
มันเป็นแค่ปลา พ่อบอกว่ามันไม่มีฟัน
โอ้ยปลาเต็มเลย
พ่อบอกว่ามันไม่มีฟัน
ปลาคาร์ฟมันไม่มีปลามันไม่กัดหรอก
แม่ขอหน่อย
อ้าวน้องอ้าว
น้อง
น้องดูพี่ปัง
น้องปิ่นกลัว น้องปิ่นกลัวดูดูดูนี่นี่ดูดู
เดี๋ยวพี่พี่ปังจะป้อนที่ปากแล้วเนี่ย
พี่ปังต้องจุ่มลงไปเดี๋ยวขวดมันชื้น
เคาะเคาะหน่อย เคาะเคาะหน่อยครับพี่ตัง
ให้มันดูดเอง
พี่ปังต้องขอหน่อยเพราะมันติด นี่ นี่ดูพ่อดูพ่อ
มีอาหารแพะกับมีอาหารม้าอย่างละอัน
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใคร อ่าน้องปิ่นชนะงั้นไปแพ้ก่อน
ไปแพ้ก่อน
น้องปิ่นชนะโอเคนะ
โอเค ไปร้องไห้หรอเธอจะร้องไห้มาตอนนี้อ่ะ
ก็พี่ปังเป่าไม่ถูกแพ้น้องอ่ะ
แล้วน้องปิงอ่ะ ไม่อาหารปลาน้องปิงกลัว เลอะไปหมดแล้วเนี่ย
รอรอรอพี่ปังน้องปิ่นรอพี่ปัง
อยู่ที่แกะ
ไม่รู้ป้าไม่รู้ไง
โอ้ ย่า
อ้าว
เออยะ
แบ่งแบ่งเป็นสองกองพี่ปังแบ่งน้อง
นี่ใส่ชุดด้วย อ่าคนละอันเดี๋ยวพ่อแบ่งให้พี่ปังอันนึงน้องปิ่นอันนึง
อ่า โอเค พี่ปังอันหนึ่งน้องปิ่นอันหนึ่ง
โอ้กินอย่างเร็วให้แพ้มากิน
นี่ให้ตัวเล็กมั่งให้ตัวเล็กมั่งให้ฝั่งนี้มั่ง อ่าฝั่งนี้ไม่ได้กินเลย
มันดึงแรงอ่ะ เนี่ย ดึงแรง
ดีๆ เดี๋ยวมันกระชาก
มันกระชาก
แพ้กระชาก
มันกระชากฟังอยู่เนี่ย
แพ้กระชากเดี๋ยวยาบาดมือ
กินเลย
กินเด็กได้เลย
ของกิน
ทีละอันนะ เฮ้ย
มันเดินเลย
<laughs> ขี่ได้ครับ
เดี๋ยวปังดูดูหมามันยิ้ม
พี่ปังไม่ให้ ไม่ให้น้องให้มั่งเหรอ
มาน้องปิ่นมาเร็ว
อ่าน้องปิ่นกล้าไหม
ดูหมามันยิ้ม จะถึงไหมเนี่ย
เอ้ยอยากขี่ม้ามาก่อนละ
ฟันเหมือนคนเลยปัง
จริงเหรอ
นี่ไงฟันเหมือนคนเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูยิ้ม
อยากขี่ม้าแม่ แม่อยากขี่ม้า
น้องปิ่นน่าจะไม่กลัวกระต่ายเนาะ
อยากเลี้ยง
เขาไม่กลัวม้า
พี่ไม่กลัวสักนิด
กลัวม้ายิ้ม
หมามันเป็นแค่หมา หมาก็คือหมา
เอ้ย พี่ปังถอดแมสหน่อย
มาคน
มายิ้มไง
แล้วปีเนี่ย
เออ โอ้ <laughs> น้องปิ่น
ถือฝากถือหน่อย แม่คะฝากถือหน่อย
น้องปิ่นเจ็บไหม
ไม่เจ็บ มีอะไรกระต่ายปัง
เอ้ยกระต่าย
ตัวนี้กระต่ายจ๋ากระต่ายจ๋ากระต่ายจ๋า
กินแครอท แม่ครับกระต่ายสีขาวน่ารักอ่ะ
เขาไม่มีอาหารให้มันเลย
นี่พี่ปังตัวนี้
เอ้ยนุ่ม
พี่ปังไม่กลัวสัตว์อะไรเลยเหรอ
ไม่กลัวสัตว์ทุกตัวอะไรในฟาร์มนี้เลย เฮ้ยพี่ชอบตัวนี้
ขนนุ่มไหม
กดนุ่ม ตอนจับสัตว์ต้องล้างมือ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย